วัดหลวงเป็นวัดประจำอำเภอ เล่ากันว่าในอดีตชาวบ้านได้ออกไปสู้รบ นำโดยผู้มีอาคมเก่งกล้า แต่ข้าศึกมีกำลังมากกว่า ชาวบ้านจึงถอยไปหลบหลังจอมปลวก แต่ถึงแม้ข้าศึกมีกำลังมากกว่าก็ไม่สามารถสู้ได้ ชาวบ้านจึงคิดว่าจอมปลวกมีอะไรดี จึงขุดค้นหาและพบกับพระแก้วมรกต หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับพร้อมกับอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาด้วย และได้ปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่เห็นว่าควรเก็บไว้ที่วัดหลวงให้ชาวบ้านบูชา จากนั้นเจ้าเมืองฝ่ายเหนือก็พยายามพูดคุยและใช้เล่ห์กลทุกวิถีทางแต่ชาวบ้านก็ปฏิเสธ ครั้งหนึ่งเคยเผาบ้านชาวบ้านเพื่อเรียกร้องความสนใจ จึงสามารถขโมยพระสมานเพชรซึ่งเก็บไว้คู่กับพระแก้วมรกตไปได้ พระแก้วมรกตจึงยังคงเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ให้ชาวบ้านหลวงได้สักการะบูชา รดน้ำในวันเข้าพรรษาออกพรรษา และวันสงกรานต์ในทุกๆปี พระธาตุกู่เขาเขียว ในอดีตมีเจ้าเมืองผู้ปกครองนครเชียงแสนองค์หนึ่ง เดินทางผ่านมายังเมืองน่าน เจ้าเมืองเชียงแสนมีภรรยาสองคน ภรรยาองค์ใหญ่ชื่อว่านางบัวเขียว ภรรยาองค์ที่สองชื่อว่านางบัวน้อย ภรรยาทั้งสองได้เกิดทะเลาะกัน อยากขึ้นเป็นภรรยาเอก เจ้าเมืองจึงคิดอุบายให้ภรรยาทั้งสองสร้างพระธาตุขึ้นคนละหนึ่งองค์ โดยใครสร้างเสร็จก่อนจะได้เป็นภรรยาเอก โดยนางบัวเขียวสร้างพระธาตุเขาเขียวแต่เสร็จไม่ทันจึงได้เป็นภรรยารอง ปัจจุบันกำลังมีการบูรณะ พระธาตุกู่เขาเขียวจึงเป็นพระธาตุที่สำคัญของชาวบ้านหลวง และมีการสักการะพระธาตุในทุกๆปี วัดพีเหนือ เกิดจากคนในชุมชนต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงร่วมกันสร้างวัดขึ้นมา ความงามของวัดพีเหนือถูกสร้างด้วยแรงศรัทธาของคนในชุมชน ร่วมกับคำกล่าวที่ว่า เก้าหน้าต่างไม้ประดู่ สี่ประตูไม้มะค่า สิบสองเสาประดิษฐ์ เมื่อสร้างเสร็จจึงได้ตั้งชื่อว่าวัดพีเหนือตามชื่อหมู่บ้านของตน